ตั้งคำถามเนี่ยแหละว่า เอ่อในทางพุทธศาสนาละกันเอามาฟังไปก่อนนะอย่าเพิ่งปักใจเชื่อไม่เชื่อหรือปักใจว่าไปแล้วว่าเฮ้ยมั่วมาจากไหนอย่างเงี้ยอยากให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า
อืม
เราก่อนที่จะไปว่ามันจะยังไงก็ตามเนี่ยเรามนุษย์เราชอบตั้งคำถามแค่ว่ามันจริงหรือเปล่าน่าเชื่อหรือเปล่าใช่ไหม
อืม
แค่นี้ คนคนนึงพูดขึ้นมาหรือมีเทวรูปองค์นึงตั้งเปี้ยงก็จะแบบว่ามันจริงเปล่าวะ
อืม
อืม
มันเชื่อได้ไหม อ่ะหรือคนคนหนึ่งอยู่ดีออกมาพูดเป็นพระก็จะรู้สึกว่าน่าเชื่อถือหน่อย
น่าเชื่อถือหน่อย
เป็นคนธรรมดาอย่างเราก็แบบใครอ่ะ
อืม
เชื่อได้ไง แล้วที่มาพูดจริงหรือเปล่า
อืม
เราจะมีการตั้งคำถามแค่นี้ถูกปะ
อืม
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าความคิดมันไม่ตรงกับเรา นั่นแหละ วิถีทำงานทันทีวิถีชาวเน็ต ใช่ไหมวิถีชาวเน็ตก็ทำงานทันทีก็
เม้นบ้าง
เม้น บางคนก็ชมนะ
อืม
บางคนก็ด่าอย่างนี้เนาะซึ่งเป็นเรื่องปกติของโลก
อา
แต่ว่าถ้าเราหยุดอยู่แค่นั้นน่ะเราหยุดแค่ว่าเชื่อไม่เชื่อจริงไม่จริงเนี่ย มันเสียดายโอกาสนะ
อืม
อ่าเพราะว่าจริงๆเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วเน้นอีกทีหนึ่งว่าต้องไปหาดู <laughs> พูดเรื่องละเอียดนะอาจจะวันนี้ไม่ละเอียดมากก็คือแค่จะบอกว่าเฮ้ยนอกจากที่เราเชื่อไม่เชื่อจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่แล้วเนี่ย เราควรจะนึกต่อด้วยว่าเราจะปฏิบัติกับเรื่องราวนั้นอย่างไร
อืม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในกระบวนการทางความคิดในทางพุทธศาสนา
อืม
อย่างนี้นะ
ครับผม
อืม พระพุทธเจ้ามีจริงไหมพระพุทธเจ้าตัวจริงเป็นอย่างไรท่านสอนว่าอะไร อย่างเงี้ยนะ คนถกไปเถอะคิดดูเนี่ยเราถกกันมากี่ปีแล้ว
สองพันห้าร้อย
สองพันกว่าปีเออ
สองพันกว่าปีอ่ะ แล้วก็จะถกไปเรื่อยๆถูกปะ
ครับ
ใช่ครับ
มันก็จะมีความคิดใหม่ไปเรื่อยๆ ก็จะเถียงแค่นี้จริงหรือเปล่าพูดว่าไงใช่ไม่ใช่อ้างอิงจากพระไตรปิฎกซึ่งพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นคนเขียนนะ
อืม
ใช่ครับ
อ่าไม่ได้บอกไม่เชื่อนะแค่แบบว่าชวนคิดเฉยๆ อ่าแต่มันมากกว่านั้นก็คือว่าต่อให้มันเป็นเรื่องจริงจริงนะหรือไม่จริงก็ตามถ้าเราจะปฏิบัติกับความเชื่อนี้อย่างไร
อื
มีเทพเจ้าคนหนึ่ง
ม
อะไรก็ได้เทพเจ้าทุกวันนี้ฮิตกันมากก็จะมีอ่ะเทพเจ้ากวนอู
อืม
อืม
เอ่อเทพเจ้าเฮงเจีย
นะจ้า
นาจาเอ่อท้าวเวสสุวรรณ
เทพทันใจ อืม
อืม
อ่ะไม่รู้แหละอ่ะ เอ๊ะเราก็ตั้งคำถามแค่นี้จริงหรือเปล่า นะบางคนบอกว่าเป็นเทพร่ำรวยเงินทอง
อืม
ขอได้จริงไหม มันก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ
อาใช่
แต่เอาสิว่าคนไม่เชื่อบางทีเขาก็ไม่กล้าที่จะมาแสดงออกมากมายกลัวโดนทัวร์ลง
อ่า
<chuckles> ครับผม
ใช่ไหมเราก็จะตั้งคำถามแค่นี้ว่าบางคนเชื่อก็คือเชื่อเชื่อฉันโหขอแล้วได้ผล บางคนไม่เชื่อ มันก็จะจบอยู่แค่นี้แต่ทำไมเราไม่ตั้งคำถามต่อว่าต่อให้เป็นเรื่องจริงนะต่อให้จริงเลยนะ
อืม
อืม
และต่อให้ไม่จริง เราจะปฏิบัติกับเทพองค์นั้นนะอย่างไร
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
เชื่อไม่เชื่อจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ถูกไม่ถูกจริงๆมันอาจจะไม่ได้ใช่สาระสำคัญก็ได้มันสำคัญที่ท่าทีของเรา
อืม อืม อืม
ที่กระทำต่อสิ่งนั้นๆ
อืม
อืม
เคยได้ยินเราพูดไหมที่เราบอกว่าแต่ไม่ใช่เราคิดนะเราแค่พูดให้ฟังเฉยว่าบางทีชีวิตมนุษย์มันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้น
อืม
คือคือต้องเข้าใจก่อนในในทางในศาสนาพุทธอะไม่ว่าคุณจะเชื่อตำราไหนก็ตามนะไม่ว่าจะตำราเถรวาทมหายานอะไรก็ตามเราจะเห็นว่าสิ่งเดียวที่มันตรงกันก็คือว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยไม่เคยไปบังคับใครให้เชื่อ
อืมใช่
ไม่เคยบอกให้เชื่อแล้วก็ไม่เคยห้ามด้วยว่าคนนี้เชื่ออย่างนั้นคนนั้นเชื่ออย่างนี้แล้วแบบไม่ได้อันนี้ผิดท่านก็จะไม่พูดอย่างนั้นท่านก็จะแค่อ่ะเล่าให้ฟังอีกมุมนึงชวนคิดอีกแบบนึงตั้งคำถามอย่างนึงโดยที่ไม่ได้บังคับใครแล้วไม่ได้ห้ามใครเชื่อในสิ่งที่เขาเชื่ออยู่แล้ว
อืม
นี่คือหลักการก่อน
อืม
ใช่ไหมพอเขาไม่ได้ห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรแล้วอย่างเงี้ยทุกคนก็มีสิทธิ์มีอิสระในการเชื่อในแบบของตัวเอง
ครับ
อืม
อืม
อันนี้คือใจความก่อนนะ
อืม ครับ
แปลว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าต่อไปนี้เราเจอชุดความเชื่อไหนก็ตามอย่าพึ่งไม่อันนี้ผิดอันนี้ถูก
อืม อย่าเพิ่งปฏิเสธและยอมรับ
อ่าอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งปลงใจ
ใช่ไหม อ่า
ลงใจเชื่อ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเรามีเวลาเพียงพอในชีวิตที่จะศึกษาเรื่องนั้นแล้วรู้สึกว่าเราสนใจอ่ะอย่างเช่นสนใจว่า ยู เอฟ โอ มีจริงหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าเราสนใจนะหรือเป็นหน้าที่เราหรือรู้สึกว่าฉันต้องหาคำตอบให้ได้แล้วคิดว่าในชีวิตนี้มันมีเวลาเพียงพอที่จะศึกษาก็โอเคก็ศึกษาไปแต่เราคงไม่สามารถจะรู้ทุกเรื่องได้หมดถูกไหม
อ่า
อย่างวีทำกราฟิกมาอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็คิดว่าเราแก่เกินแล้วที่จะเรียน
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่านอยหรืออะไรอย่างงี้นะแต่แค่แบบว่าถ้าจะให้เรียนเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ฉันทะของเราเราก็จะไปทำอย่างอื่น
อ่าครับ
อาจจะอายุไม่พอที่จะเรียนอาจจะใกล้ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยเราสามคนนั่งเงี้ยให้เราไปเรียนหมอตอนนี้ทันไหม
อ่า
ไม่ไหว
ไม่ไม่ทัน
มันไม่ไหวอ่ะใช่ป่ะมันไม่ทันอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
คือคือกว่าจะเรียนจบเราตายก่อนเลย
อืม
<laughs> ไม่ได้รักษาใคร
มัน อืมเราไม่ได้มีเวลาเพียงพอที่จะไปศึกษาเรื่องทุกเรื่องในโลกงั้นในเมื่อเราไม่มีเวลาพอเราก็ต้องควรจะมีหลักอะไรสักอย่างใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมก็ตามไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามเนี่ยเราจะเอาหลักตรงไหนมาเป็นเกณฑ์ในการใช้ชีวิตของเราว่าเราควรจะมีท่าทีหรือปฏิบัติกับเรื่องความเชื่อนั้นอย่างไร
ครับผม อืม
อืม
ตัวกรอง
มันได้ทุกเรื่องนะอย่างเช่นว่าเชื่อว่าทำดีได้ดีอย่างเงี้ย
ครับ
เชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริงทุกเรื่องเลยเอ้ยมันมีหลักยังไงบ้างอ่ะอืม
อืม
นะหลักในการเราต้องงั้นก็ย้อนกลับมาว่าถ้าหลักถูกต้องมันก็จะมีประโยชน์กับเราอย่างนี้แล้วกันโดยที่เน้นอีกทีว่าถ้าหลักมันถูกความเชื่อไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน
อ่า
อืม
อืม
เห็นไหม
อืม
อ่า
อ่า
อืม
เห็น
วีอาจจะ
อืม
ด้วย
แบบว่าเทพองค์นี้มีจริงเจอมากับตัวเห็นมากับตา
อืม อ่า
อืม
เราบอกไม่มีมั่วนี่เป็นนิยาย
อ่า
ก็ไม่เป็นไร
ก็แล้วแต่
อืม
ไม่เป็นไรแต่หลักอันเนี้ยถือว่าเป็นหลักในการปฏิบัติต่อเรื่องเหล่านี้
อ
ค่ะ
อืมื
ม
ก็คือพิจารณาก่อนว่าหลักการทั้งหมดเนี่ยมันประกอบทำให้เราเนี่ยมีการฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่า
โอ้
เห็นไหม
อ๋อ
ถ้าสมมุติเชื่อนะเทพองค์นี้มีจริง
อืม
และหยุดพัฒนาหยุดฝึกฝนรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาดลบันดาลให้
อืม อันนี้ก็เป็นท่าทีที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
อ่า
อ่าหรือ
อืม
มีจริงเลยต่อให้มีด้วยนะสมมุติว่ามีจริง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราต้องสวดอ้อนวอนขอ
อืม
เออ
<laughs>
หรือกลัวโดนลงโทษอย่างเงี้ยกลัวว่า
อ่า อืม
ถ้าเออถ้าไปบูลลี่
เดี๋ยวพาจะลงโทษเอานะฮะ
เออเดี๋ยวไปปามาสเดี๋ยวเขาจะต้องลงโทษเราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออถ้าเรายังมีท่าทีอย่างนี้อยู่แสดงว่าเราก็จะหยุดในการฝึกฝนพัฒนา
เหมือน
ตัวเรา
เหมือนให้สิ่งอื่นมามีอิทธิพลเหนือมากกว่าตัวเราเอง
ใช่ อ่างั้นเราต้องถามตัวเองว่าการที่เราเอาชีวิตเราเนี่ยความชีวิตเราทั้งชีวิตเลยเนี่ยเอาไปฝากไว้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าความประมาทไหม
อืม
มันลงทุนแล้วมันเสี่ยงอะ
ประมาทนะ
ครับ
ใช่ไหม
หมดหน้าตักเลย
เออมันเทไปแล้วสมมติว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะอ่ะอย่างตะกี้บอกว่าเอ้ยเราเชื่อไปแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องอ้อนวอนนะเรากลัวด้วยว่าเขาจะแบบทำโทษเรา หรือให้เครื่องเส้นไม่พอแล้วเขาจะหน่อยเขาจะแบบทำไมให้น้อยจัง
ทำร้ายทำลายเราอะไรเงี้ยอืม
เออหรือแบบครั้งนี้ให้น้อยอ่ะเดี๋ยวให้มากขึ้นน่าจะต้องเอาใจยังไงอย่างเงี้ย
อ่า
มันทำให้เราเกิดความประมาทเรารู้สึกว่าฉันไม่ต้องเพียรพยายามด้วยตัวเอง
อืม
ถูกไหมฉันไม่ต้องจำเป็นต้องฝึกฝนอะไร แล้วความสุขหรือความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเรามันเกิดขึ้นจากเทพ อย่างเงี้ยผิด อย่างเงี้ยผิดหลัก
อืม
อืม
ใช่ไหมแม้กระทั่งเรื่องฤทธิ์ต่างๆเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆถามจริงเอาแค่เรานั่งกันสี่คนนี้ปฏิเสธแล้วมันไม่มีอ่ะ
มันมีอยู่แล้ว
มัน
อืม
มันมี
มี
ปฏิเสธไม่ได้
ใช่มันปฏิเสธไม่ได้แต่การที่เราจะไปนั่งรอขอให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดลบันดาลให้เราอ่ะมันประมาทนะ
อืม
มันถึงขนาดว่าถ้ามันมีจริงๆทำไมไม่ทำเองอ่ะ
อืม
ก็เพราะเขาคิดว่าตัวเขาเองเป็นที่พึ่งให้ตัวเขาเองไม่ได้
อืม คือเราพึ่งทุกอย่างหมดเลยอ่ะเราพึ่งว่าเขาจะดลบันดาลให้เขาจะให้โทษเราเขาจะดูจะนี่พึ่งว่าเออเรื่องราวมันมีจริงแม้กระทั่งพึ่งคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เช่นเดียวกัน
อืม
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็เคยยกตัวอย่างไปเมื่อพูดครั้งก่อนว่าเช่นเราพึ่งพ่อกับแม่ คุณจะพึ่งพ่อกับแม่จนวันตายเหรอ
ครับ
ใช่ปะ พอเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องพึ่งตัวเอง
อืม
อืม
มิหนำซ้ำเราต้องเป็นที่พึ่งให้พ่อกับแม่ไม่ใช่เหรอ
อืม
ถูกปะจะไปนั่งงอมืองอเท้าทุกอย่างต้องแบบว่าเออให้พ่อกับแม่ดูแลเราไปตลอดชีวิตจะเป็นเด็กก็หงอยตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ นี่นี่ขนาดพูดถึงสิ่งมีชีวิตนะ
อืม
เราเป็นคนที่แบบใกล้ตัวเราเห็นได้ชัดเลยว่าเราพึ่งเขาได้อะ
อืม
ซึ่งเราพึ่งเขาได้จริงๆใช่ไหมเด็กๆเราพึ่งเขาได้
ครับ
แต่เราจะไปพึ่งเขาตลอดไหมล่ะ
ไม่มีทาง
วันหนึ่งเขาก็ไม่มีแรงเนาะ
เออ
อืม
ใช่ไหมแม้กระทั่งสิ่งมองเห็นเนี่ยเรายังพึ่งไม่ได้เลย มันก็ต้องมีเกณฑ์ในการตัดสินใจเกณฑ์นั้นก็คือนี่แหละถือธรรมะเนี่ยเป็นใหญ่
อืม
ใช่ไหมถือความเป็นจริงเนี่ยเป็นใหญ่ว่าเหตุอันใดก็ตามจะเชื่ออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วไม่ทำให้เรารู้สึกหยุดพัฒนา
อืม
อืม
ประเด็นของธรรมคือต้องหยุดพัฒหยุดพัฒนาไม่ได้
อืม
ใช่ไหมอีกทีหนึ่งก็คือสมมุติเราเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามทั้งดูดีและดูไม่ดีเราก็จะมีการอ้อนวอนขอร้องขอพรใช่ไหมขออะไรได้บ้างอ่ะขอให้เราไม่เกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น
อืม
อืม
ไม่ให้เกิดภัยใช่ไหมอันที่สองก็คือขอให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการอยากรวยอยากมีอยากเป็นอะไรเงี้ยก็จะขอประมาณนี้แหละพอขอเสร็จสมมุติว่ามันไม่ได้เราจะไม่โทษเทพเพราะเราไม่มีสิทธิ์โทษเทพ
อืม
อืม
เราไม่มีสิทธิ์โทษพระพุทธเจ้าเราไม่มีสิทธิ์โทษอะไรทั้งสิ้นเราก็จะโทษตัวเองโทษตัวเองเช่นเออสงสัยเครื่องเส้นอันนี้ไม่พอ
อืม อืมคิวยังรันไม่ถึง
หรือ เออหรือว่าไม่ชอบอันนี้วะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยถวายน้ำแดงตลอดแล้วแบบเอ๊ะหรือไม่ชอบน้ำแดงหรือชอบโค้ก
อืม
อย่างเงี้ยเอ๊ะมันไม่ใช่เราทำไงล่ะเราก็ต้องไปถามใครสักคนนึงที่เขาบอกว่าเขารู้
อืม
เขาติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้
กูรูหากูรู
อืม ซึ่งเป็นสมัยก่อนก็คือคนที่เป็นพราหมณ์ทำพิธีอ่ะเขาก็จะบอกว่าอ๋อเทพองค์นี้ต้องไหว้อันนั้นเทพนี้ต้องไหว้ด้วยนมเทพนี้ต้องไหว้ด้วยน้ำแดงเทพนี้ต้องไหว้ด้วยดอกไม้
อืม
เราก็ต้องเชื่อเขาถูกไหมเพราะเรา
เพราะเราไม่รู้อะเราติดต่อไม่ได้
เราไม่รู้แล้วเขาบอกเขาติดต่อได้อ่ะเนี่ย
อืม ไม่รู้จะเชื่อใคร
อ่า
นั่นแหละเขาก็ก็เลยเป็นอาชีพขึ้นมาไงเป็นอาชีพที่ว่าเออเขาคอนเนคได้นะใช่ไหมก็ต้อง
อืม
อืม
เชื่อเขาเชื่อเขาก็ต้องแบบอ่ะทำพิธีพอทำไปพอมันไม่ได้ก็บอกเอ้ยคุณให้น้อยไป
อืม
เอาอีกพอได้แล้วพอเอ้ยสมมุติมันได้แต่ไม่รู้ว่าได้จากเทพเปล่าไม่รู้นะแต่มันได้ได้ปุ๊บเอ้ยอยากได้อีกเว้ยทำให้มันใหญ่ขึ้น
อ่า
อื
ใหญ่ขึ้นก็เป็นโอกาสในการทำให้เกิดพาณิชย์เกิดขึ้น
ม
อืมค่ะ
ใช่ไหม
อืม
อืม
คนเราก็ถูก
อืม
หลอกล่อกับเรื่องแบบเนี้ยเยอะมากๆเลย
อืม
อืม
แม้กระทั่งมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเออพอเราเราแบบสร้าง connection
อืม
กับผู้หลักผู้ใหญ่อะ
อืม
เราก็จะแบบว่าอ่ะมีเครื่องเส้น
อ่า
นอบน้อมเอาของ
อ่ะมี
ปีใหม่แล้วเอากระเช้ามาให
ไป
กระเช้าไปดูดิตามผู้หลักผู้ใหญ่ตามกรมกระทรวงอ่ะ
้ เออ
โอ้ปีใหม่ตรุษจีนโอ้โหกระเช้านี่แบบไม่มีที่วางอ่ะ
หลัก
บ้าน
ในห้อง
แสนหลักล้านอะ
บ้านเขาน่าจะไม่มีที่เก็บตะกร้าหวาย
อ่ะอย่างนั้นแหละ
ครับ
นั่นแต่คือเรามองเห็นว่าคนคนหนึ่งที่มีอำนาจที่เราสามารถพึ่งพาได้เราก็จะพยายามดูแลเอาใจใส่เขาอ้อนวอนเขา
อืม หวังผล
เออประมาณนั้นแหละ
อ่ะ
นี่ขนาดคนยังมีชีวิตอยู่ยังทำอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วพอเราไม่ได้คนก็จะบอกว่าเอ้ยคุณเข้าไม่ถูกทาง
อ่า
อืม
เออไม่พออะไรอย่างเงี้ยคุณใส่ไม่พออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เราก็จะพึ่งอยู่แค่นี้แหละ
อืม
นั้นหลักการก็คือว่า เวลาเราไม่เชื่ออะไรเหมือนกันเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรก็ตามเราถเราต้องกลับมาถามตัวเองก่อนนะว่า เฮ้ยเราจะปฏิบัติสิ่งนั้นยังไงใช่ไหม
อืม
แค่นั้นไม่พอถ้าเราไม่เชื่อแล้วเราอยากรู้ อยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าเช่นสมมติ อยากรู้ว่าเรื่องราวพระพุทธเจ้าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
ครับ
มีคนคนหนึ่งมาพูดบอกไม่เชื่อไม่เชื่อไม่แปลกนะไม่เชื่อไม่แปลกเลย ทำไมไม่ศึกษา
อืม
ต้องศึกษาเรียนรู้เพียรพยายามด้วยตัวเองดิ ว่าไอ้ที่คนนี้เขาพูดมาแบบนี้มันไม่จริงไม่จริงเพราะอะไร แต่ต้องศึกษาไปให้สุดนะ
อืม
เอาให้สุดนะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่า อ่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีคนบอกไม่จริงไม่จริง เอาพระไตรปิฎกมาอ้างปึ้งแล้วจบเลยไม่ได้ดิ
อืม
อืม
พระไตรปิฎกนั้นน่ะฉบับไหน
อ๋อ
ใครเขียน ที่มาที่มามาจากไหน
อืม
จริงหรือเปล่าฉบับก่อนเขียนว่าไง อยู่ในคัมภีร์ชั้นไหนชั้นกลางชั้นต้นชั้นปลาย
ครับ อืม
ต้องหาไปให้สุด อืม มีอะไรไหมหมอ
อืม
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนรักษาคนไข้ใช่ไหมมันต้องสาวหาเหตุ
เรา เรา
สหเหตุ
ปัจจัย
เราอะมองว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ คนเรามักจะ มองข้ามแล้วก็ไม่ไม่ได้รู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้เลย
มองข้าม
คือบางทีอะเราเชื่อสิ่งไม่ใช่แค่ศาเรื่องของศาสนานะวิธีการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างของเราอะเราเชื่อเพราะอะไรบางทีก็เชื่อเพราะว่ามีคนที่มีชื่อเสียงมากๆมาบอกเรา
อืมอืมอืม
มีคนที่แบบเขาเป็นผู้นำทางอำนาจทางสังคมเงี้ยมาบอกเราว่าเอ้ยใช้ชีวิตแบบนั้นสิเลือกสิ่งนี้สิ
อืม
อืม
การตลาดการโฆษณาหรือว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรดาราฮอลลีวูดเอออะไรอย่างเงี้ย
อินฟลูเอนเซอร์
อืม
คือคนที่แบบเป็นผู้นำทางความเชื่อด้านต่างๆเงี้ยมาบอกเราว่าควรจะมีอย่างนั้นควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้สิแต่ว่าจริงๆแล้วคนเหล่านั้นน่ะถ้าเราพิจารณา
อืม
แต่ถ้าเราพิจารณาเราคง <laughs> เราคงมีแต่ว่าถ้าเราพิจารณาจริงๆว่าเขาเหล่านั้นน่ะต่อให้เป็นเทพเทวดาไม่ใช่แค่ผู้นำต่างๆนะเขาเป็นที่พึ่งจริงๆได้หรือเปล่าอ่ะ
อืม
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 คือถ้าเขาเป็นที่พึ่งไม่ได้จริงๆมันก็ มันก็เหมือนที่พี่บีพูดเมื่อกี้ว่าสิ่งที่เป็นที่พึ่งได้จริงๆมันคือความจริงไม่ใช่หรอ
อืม
อืมแล้วเราจะถ้าเป็นเราเราอยาก จะพึ่งความจริงอ่ะแล้วเราต้องพัฒนาตัวเองอะให้เข้าใจความจริงความจริงยังไงแล้วมีท่าทีต่อความจริงยังไง คือกว่าที่มันจะเดินทางมาถึงเข้าใจเรื่องเนี้ยได้นะ มันใช้เวลา
ใช้เวลาจริง
อืมไม่แล้วพวกเทพเทวดาทั้งหลายแหล่เนี่ยคือไม่ได้บอกให้แบบไม่เชื่อนะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าแบบโอ้ยเราไม่ควรเคารพไม่ใช่นะ
อืม
คือเราควรจะมีท่าทีที่ถูกต้อง อย่างน้อยที่สุดเรามองเขาว่าเขาเป็นผู้ร่วมเดินทางกับเราอะเออ
อ่
ๆอืม
จริงๆแล้วเราพึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละ
า ครับ
แล้วเขาก็ยังวนเวียนในวัฏสงสารไม่ต่างอะไรกับเรา
อืม
จริงๆก็ไม่ต่างกับคนเป็นป่ะบีบี
อืม
ใช่คือเราทำอะไรดีๆอ่ะเราก็ไปเป็นเทพเทวดาได้เทวดาทำอะไรไม่ดีหรือว่าเสวยสุขเสร็จแล้วเสวยกามสุขจบแล้วก็ต้องลงมาวนเวียนในวัฏสงสารไม่จบไม่สิ้นไม่ต่างอะไรกับเรา
อืม
นั้นถ้าเรามองเขาเป็นผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราอ่ะ
อืม
เออก็พัฒนาไปด้วยกันใช่ไหม
อืม
เรากราบไหว้สวัสดีก็ไม่ใช่เรื่องผิดนี่เหมือนเคารพผู้ใหญ่เห็นเป็นไอดอลก็ตามอย่างเงี้ย
อืม
เราส่งบุญเกื้อหนุนไปให้เขา เขาก็ช่วยเราในฐานะช่วยตามกำลังบุญของเรากำลังกรรมของเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่โอเคนะ ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเอออะไรก็พึ่งเขาหมด
จะเหมือนกับว่าเราวัดได้ว่าเจตนาของ action ที่เรากระทำต่อสิ่งนั้นนะพี่บี
อืม
เราหมายมั่นต้องการอะไรกันแน่อย่างนั้นหรือเปล่าพี่บี
อ่า ไปทำอะไรเวลาไปไหว้เทพไปขออะไรอย่างเงี้ยเออมัน
อืม
เช็คก่อนเพราะฉะนั้นหลักในการปฏิบัติให้ถูกต้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละ
ครับ
กับไม่ว่าจะเป็นเอ่อพระพุทธเจ้าก็ตาม พระสงฆ์ก็ตาม
อืม
มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามเทพ เทวดาเซียนอะไรไม่รู้ <laughs> สารพัดเลยอ่ะให้เช็คตัวเองก่อนหนึ่งเราประมาทไหมเราต้องไม่ประมาทในเวลาเราต้องไม่ประมาทว่าเฮ้ยเรามีเวลาในการศึกษาไหมเราต้องแบบนี่มันเป็นเรื่องสาระสำคัญในชีวิตหรือเปล่า
อืม
ต้องใช้เวลามากขนาดไหนหรือเปล่า
เออ แล้วต้องต้องไม่ประมาทนะหนึ่งคือต้องปฏิบัติให้ถูกคือเราต้องเช็คก่อนหนึ่งเราต้องไม่ประมาท
อา อืม
สองเราต้องมีความเพียรพยายามด้วยตัวเอง
อืม
ไม่ว่าเราจะเคารพศรัทธาสิ่งสิ่งนั้นยังไงก็ตามเราก็ต้องเพียรพยายามด้วยตัวเองใช่ไหมไม่ใช่มานั่งรอเราไม่ทำอะไรเลย ไม่แก้ไขปัญหาอะไรเลยก็ไม่ถูก สามก็คือว่าต้องมีการฝึกฝนตนอยู่เสมอต้องพึ่งตัวเองต้องเป็นอิสระจากสิ่งสิ่งนั้นเสมอ
อืม
อืมอืม
ประมาณว่ามีก็ดี
ไม่มีก็อยู่ได้
ไม่มีก็อยู่ได้เออเทพองค์นั้นจะช่วยก็ดี
อืม แต่ถือว่าเป็นโบนัสถือว่าเป็นโบนัสไป
ดีแหละ
ก็ดี
ใช่
ได้ก็ดี
อืม
แต่ไม่ช่วยเราก็ต้องจัดการช่วยเหลือตัวเอง
ใช่ครับ
ถูกไหมอ่ะและสี่คือต้องไม่หวังพึ่งสิ่งเหตุปัจจัยภายนอกเนี่ยมาทำให้เป็นเหตุปัจจัยในความสุขหรือความทุกข์ในชีวิตเรา
อ
อืมื
ม
อ่าก็เช็คให้ชัวร์ต้องไม่ประมาทใช่ไหมต้องไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในเวลาต้องมีความเพียรพยายามต้องมีการฝึกฝนมีการ
ครับ
อืม
ศึกษาเรียนรู้ในชีวิตตัวเองใช่ไหมแล้วก็ต้องไม่พึ่งพาสิ่งภายนอกมาเป็นเหตุปัจจัยในความสุขความทุกข์ของเรา
อืม
ถ้ามันเป็นสี่องค์ประกอบเนี่ยครบมึงจะไหว้อะไรก็ไหว้เหอะ
อ
ไม่มีใครว่าอะไร
ืม
อืม
ก็ดีนะ
แสดงว่านี่คือ checklist เลยใช่ไหมพี่บี
ใช่ใช่อืมคือเราต้องเข้าใจว่ามนุษย์เรามันมีสติปัญญามีความสามารถมีความเข้าใจ ไม่เท่ากัน
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ทุกคนแบบ set zero แล้วเข้าใจเหมือนกันหมด
อืม
ครับ
มันทำไม่ได้อ่ะอืมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปดูถูกดูหมิ่นความคิดใคร
ครับ
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าไปนับถือเทพคนนั้นผมบอกนะไม่มีอ่ะ
อืม
อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเวลาคนมาถามผมก็จะแค่เล่าให้ฟังใช่ไหมพอเวลาคนมาถามว่าพระองค์นี้ดีหรือเปล่าบอกไม่รู้แต่เล่าเรื่องราวให้ฟัง
อืม
อืม
บางที
อืม
แต่
ก็ให้ไปลองดู
ใช่
เรา
ให้ไปลอง
แต่ว่า
พินิจพิจารณากันเองดู
ปฏิบัติดูว่าเป็นยังไง
ถูกแต่ว่าการที่เราจะไปเล่าเรื่องราวให้ใครสักคนหนึ่งฟังเนี่ยต้องรู้จริงนะเว้ย
ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกต้องด้วย
อืม ต้องมีข้อมูล
ใช่เออเราต้องมีคุณสมบัติการเป็นกัลยาณมิตรก่อนที่ก่อนที่จะเป็นกัลยาณมิตรให้คนอื่นนะ
อืม ครับ
ถ้าเรายังไม่เป็นกัลยาณมิตรเลยหรือเรื่องที่เรารู้มันไม่จริงอ่ะหรือว่าข้อมูลมั่วๆหรือได้ยินใครมาพูดใส่หูเฉยๆว่าไอคนนี้มันเลว
อืม
มันเลวเขาอย่างนี้เออจริงว่ะ
อ
โหยิ่งเป็นญาติพี่น้องกันด้วยเฮ้ยจริงว่ะอย่างเงี้ย
ืม อืมอืมอืม
อ่ะอย่างเงี้ยไม่ใช่ละแต่สมมติว่าเอามาขบคิดพิจารณาอันนี้ข้อมูลไม่พอว่ะที่เขาพูดมามันเป็นทัศนคติของเขาไม่พอว่ะอย่าเพิ่งตัดสิน
อืม
นี้ใช่ไหมอ่าแต่เราเอาเจตนาเราเป็นหลักก่อนว่าเฮ้ยเจตนาเราดีเราต้องไม่ดูถูกดูหมิ่นกับใครเราก็ต้องใช้เมตตาด้วยซ้ำใช่ไหมว่าเออการที่เขาเชื่อแบบนี้การที่เขาศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นซึ่งอาจจะไม่มีอ่ะเราจะไปรังเกียจเขาทำไม
อืม
อืมค่ะ
ก็ไม่ผิดเนาะ
อืม
อืม
ควรจะสงสารเขาเนาะ
ครับ
ก็เป็นความน่ารักของมนุษย์
อืมอ่าก็น่ารักดีแต่ว่าเหมือนเดิมย้อนขอย้อนกลับไปแล้วก็เน้นๆอีกทีว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเป็นคนสื่อสารคนที่จะไปช่วยคนอื่นเขาหรือคนคนนั้นสมควรจะรับความช่วยเหลือหรืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เอามาวัดก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวคุณเองกับคนอื่นเนี่ยย่ำอยู่กับที่
หาที่พึ่ง ครับผม
อืม
ไม่พัฒนาชีวิตและจิตใจให้เป็นคนที่ดีขึ้นประเสริฐขึ้นใช้ไม่ได้
อืม
อืม
วัดกันอย่างเงี้ยแหละ
ตัดออกไปเลย
เพราะฉะนั้นไอ้สี่ข้อที่ว่ามาเนี่ยที่บอกว่าไม่ประมาทต้องเพียรพยายามต้องฝึกฝนไม่เอาเหตุปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่หยุดอยู่กับที่
อืม
อืม
แม่ว่าไอ้นู่นว่าไอ้นี่ไม่เป็นไรแต่ฉันต้องพัฒนาเพียรพยายามฝึกฝนตัวเองสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐจากการฝึกฝนเรียนรู้จริง
อืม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 
อื
ๆนี่
ม
อืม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 
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ครับผม
เยี่ยม
นี่หัวข้ออะไรเนี่ย
<laughs>
เออ
บางทีก็ไหว้ได้เป็นกำลังใจ
ใช่
อืม
อืม
บางทีมันก็เหนื่อยเนาะเดินเดินเหมือนเดินคนเดียว
อืม
อืม
ต้องหาที่ยึดเหนี่ยวนะ
<laughs>
งั้นเราว่าการที่เรายอมรับคนนะว่ามันแตกต่างกันใช่ไหมยอมรับด้วยความที่มันเป็นปกติเพราะว่ามนุษย์มันแตกต่างกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วเราก็จะเห็นว่าบางทีครูบาอาจารย์ต่างๆตัวเราเองอะไรก็ตามเวลาเราพูดคุยกับผู้คนเรายังใช้วิธีการต่างกันเลย
อ่ะใช่
อืมอืม
อ่าใช่ไหมอย่างบางคนอ่ะอย่างหลวงปู่เจี๊ยะอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านเป็นคนพูดเรียบร้อยไหมล่ะ ใช่ไหมท่านก็ไม่แบบว่าเออโยมก็ไม่ท่านก็โผงผางอย่างเงี้ยเราก็เห็นครูบาอาจารย์บางทีเฮ้ยทำไมแบบรุนแรงก็มีดุด่าก็มีแต่
ผงผาง ครับ อืม อืม
อืม
นั่นคือเขาเรียกว่าวิธีการวิธีการนำเสนอเพราะก็ต้องดูว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ป่ะ
ครับ
บางคนมันต้องใช้ไม้แข็งอ่ะ
อ่า
เออบางคนต้องใช้ไม้อ่อนบางคนต้องกระแทกหน่อยบางคนต้องกระทุ้งเลย
อืม
บางคนกระทุ้งแล้วกระแทกแล้วก็ไม่ไหวต้องกระทืบซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็มีใช่ไหมหรือบางทีแบบไม่ได้แล้วก็ปล่อยไม่พูดอะไรเลยมันเป็นแค่วิธีการแต่สุดท้ายแล้วข้างถ้าคนก็มีเจตนาดีจริงๆอ่ะครูบาอาจารย์จริงเขาก็ทำมาด้วยความเมตตานั่นแหละ
อืมแต่ใน
อืมคือหวังให้ผู้รับเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ใช่
อืมอืมเพราะนั้นก็เหมือนเดิมไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องไม่ผิดหลักกรรมหรือไม่ผิดหลักธรรมนั่นแหละ
อื
ใช่ไหมแต่อ่ะต่ออีกนิดนึงว่า
ม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังพึ่งพาบางอย่างอยู่ อย่างที่ตะกี้เอ๊ะพูดตอนก่อนเข้ารายการเนาะว่าเหมือนถ้าเรายังไหว้อยู่นิดนึง
อืม
เออเป็นกำลังใจน้อยนึง
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ไม่เป็นอะไรนะแต่ว่าถ้าเราไม่ผิดหลักของมันเนาะว่ายังแบบฝึกฝนตัวเองมีความเพียรพยายามไม่หาเหตุปัจจัยภายนอกยังไม่ประมาทอย่างเงี้ยเราไหว้ได้ไม่ผิดก็จริง
ครับ อืม
แต่เราก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่นั่นเอง
ใช่ครับ
อืม
เรายังต้องแบบต้องการกำลังใจ
ต้องหวังพึ่ง
ครับ
เออต้องหวังพึ่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเป็นคนเป็นปุถุชนคนธรรมดา
เป็นคนปกติ
ใช่
ซึ่งไม่ผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ไม่ผิดนะครับ
อืมอืม
อ่าแต่คุณเป็นแค่ปุถุชนนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถพัฒนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งใดแล้วอ่ะ
อืม
จัดการด้วยตัวเองได้ไม่ประมาทด้วยตัวเองมีความเพียรพยายามฝึกฝนเรียนรู้สร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเองถึงจะเป็นอริยชนนะ
อ
อื
ื
ม
ม
เป็นปุถุชนกับเป็นอริยชนเนี่ยแตกต่างกันประมาณนี้แหละ
ครับ
อืมอืมอืม
เออ
คนที่ไม่พึ่งพาเหตุปัจจัยภายนอกอย่าง
อืม
completely เลยก็คือพระอรหันต์
ถูกอืมนั่นแหละคือบางทีมนุษย์มันมีความกลัวไงมีความกลัวต้องการกำลังใจบ้างอะไรบ้างแบบเอาวะตอนนี้มันไม่ไหวมันดาวจริงๆว่ะขอมูนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออเขาว่าที่นี่ work เอาวะเอาซะหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
โหแบบชะตาไม่ค่อยดีเดี๋ยวไปสักลายมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ก็ไม่เป็นไร
ยังต้องการที่พึ่งอยู่
ได้นะนิดนึงนิดนึงแบบ
อืม
อืม
ช่วงกำลังแย่เนาะเชื่อว่าทุกคนเป็นแหละ
ครับ อืม
อา
ใช่ไหมก็
หรือ
แต่มันก็
เป็นใช่ไหม
เออ
มีทางเลือกนะว่าเราจะพึ่งแบบไหน
เออ
อ๋อหรือหรือแม้ในมุม
อย่างเช่น
อืม
มองของอริยชนเองก็ ก็ ก็พึ่งพระรัตนตรัยนะ
อืม
อืมหรือพึ่งครูบาอาจารย์เงี้ยมีปัญหาไม่ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เข้าไป
ก็ยังพึ่งอยู่ ใช่ครับ
อ่ะ
ปรึกษาครูบาอาจารย์หรือคนที่เรานับถือมีความรู้
ก็ก็พึ่งอยู่ดี
ก็พึ่ง
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่องผิดไง
ครับแต่รูป
ก็โอเค
ใช่ครับ
แบบการพึ่งจะแตกต่างกันไป
ใช่อ่ามากกว่านั้นก็คือตะกี้ตอนก่อนเข้ารายการก็พูดถึงการยึดโยงยึดเหนี่ยวว่าเรายึดใครสักคนไว้ว่ายึดคนนี้เป็นครูบาอาจารย์
ครับ
อ่ายึดว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำใจเรา
อืม
อืม
ยึดว่าเรายึดพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งเง่ก็ยึดเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
เราก็มีให้เลือกสองทางว่ายึดแล้วดึงเหนี่ยวขึ้นไปข้างบนกับยึดหรือดึงเหนี่ยวลงมาข้างล่าง
อืม
อืม
อ่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดดึงแล้วมันเหนี่ยวเราขึ้นไปข้างบนได้ให้เราพัฒนาฝึกฝนเรียนรู้ได้โอเคแต่ถ้ายึดโยงแล้วเหนี่ยวลงมาเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเรายังหวังผลในการดลบันดาลหวังว่าช่วยเหอะชีวิตฉันแย่ฉันไม่อยากให้ลูกฉันเป็นอย่างนี้เลยแม่ฉันเป็นอย่างนี้แม่ฉันจะตายแล้วอย่างเงี้ยแม่ฉันเป็นโรคร้ายแรงจะตายแล้วขอเหอะมันไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนสำคัญก็ได้ก็ก็เข้าใจแม่หรือพ่อมีลูกเป็นอะไรสักอย่างมันมันไม่ไหวว่ะขอเหอะขอขอสักคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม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 
ขอหวังผลดลบันดาลอยู่เนี่ยพอเราหวังครั้งหนึ่งอ่ะมันจะติด
อืม
อ่า
มันจะหวังต่อขอต่อได้ต่ออย่างเงี้ยหวังในการดลบันดาลมันจะฉุดเราอ่ะเหนี่ยวรั้งเราอ่ะให้ลงไปเรื่อย
ต่อให้สิ่งที่เรายึดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ควรจะยึดก็ตามแต่แต่ถ้าเราใช้วิธีในการยึดผิดหลักก็ก็ไม่ถูกต้องแล้วใช่ไหม
ๆต่อให้เป็นสิ่งถูกต้องใช่ใช่ ใช่ ใช่ประมาณนั้นแหละแล้วแบบสิ่งเหล่านี้นะถ้ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ถูกใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
เวลาเป็นเทพเป็นเซียนเป็นอะไรที่ไม่ถูกเราก็จะเห็นว่าเขาจะพยายามสร้างรูปลักษณ์
อื
หรือลักษณะทำให้เรารู้สึกน่ากลัว
ม
เกรงขาม
อืม
ถ้าไม่ไหว้จะโดนอะไร
น่าเกรงขาม
เออทำไมเขาถึงจะใช้คติแบบนี้พี่บี
นั่นแหละ ก็คือมันเป็นการล่อลวงให้คนรู้สึกว่าคุณต้องเส้นประมาณนี้นะ
ยอม
ยอมด้วยความกลัว
ยอม
ใช่ เอาความกลัวมาล่อไง เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเทพในลักษณะที่มันดูดุดันแข็งกร้าว
อืม ครับ
ดูโหดเหี้ยม ดูน่ากลัว
อืม
ไม่ไหว้นะโดนนะ
อืม
ไหว้น้อยก็โดน
บูลลี่ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวโดนสาปอีก
ไหว้น้อยก็โดนไม่ได้เลย แล้วก็ต้องมีการเซ่นสรวงบูชา บูชามากๆจากของที่เป็นปกติก็เริ่มเป็นการบูชายัญ
อืม
ค่อยๆหนักข้อขึ้นเรื่อย
ใช่ จนกระทั่งบูชามนุษย์
ๆอ
อืม
ใช่ไหม อันืนี้คือเอาความกลัวมาล่อ
ม
มันทำได้หมดเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆเคยพูดเหมือนกันว่า ไม่ว่าจะไงก็ตาม เราไม่ควรจะถือหลักคติว่าเทพสูงสุด เราต้องถือเอาว่าธรรมะสูงสุด
อืม
เทพสูงไม่ว่า แต่ต้องไม่เกินธรรมะ อ่า
อืม
อืม
อย่างเงี้ยโอเค อ่ะ เสริมเลยไหม
ไอทำไมเขาไม่ชักจูงด้วยปัญญาพี่บีทั้งๆที่ผมเชื่อว่าการชักจูงคนด้วยปัญญามันน่าจะมีผล effective มากกว่าชักจูงด้วยความกลัวไหมฮะ
ใช่ ไอคนชักจูงมันก็ไม่ฉลาดไง
อ
อืม
ซึ่งจริงๆเทพอาจจะไม่ได้ผิด
ืม
จริงๆเทพไม่ได้เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบด้วยตัวด้วยความที่ตัวเองอ่ะเป็นคนอุปโลกขึ้นมา
ครับ
หรือสร้างภาพลักษณ์ให้เทพคนนั้นน่ากลัว เพื่อจะเป็นการดึงดูดหรือต้องการเครื่องเส้นต้องการผลประโยชน์จากเรื่องราวเหล่านี้
อืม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 
ครับ
เออ ก็ล่อลวงให้คนกลัว อุ้ยต้องโดนลงโทษนะ
ความความกลัวกับความรู้นี่มันคือ
เออ
มันคือแสงและเงาเลยอะพี่โอ๊ต
เออมันมันมันดึงคนได้ทั้งคู่เนาะ
ใช่ เออ มันดึงคือพอเรามันมีความกลัวมันคือโมหะใช่ไหม
เออ
ครับ
เออ มันคือโมหะ
พอมันมีความกลัวมันก็ไม่มีความรู้อะ
ใช่ ความ
อืม
แล้วตอนมีความรู้หรือปัญญามันก็ไม่มี
รู้เนี่ย ถูก
ความกลัวก็ไม่มีแล้ว
ความกลัว
อืม
อ่า
ซึ่งความรู้ว่ามันกว้าง
เหมือน
มันเป็นความรู้ในระดับ information ก็ดี เป็นความรู้ในระดับที่มีความฉลาดก็ดี เป็น clever ก็ตาม หรือความรู้ในระดับสูงที่เป็น wisdom ก็ดี
อืม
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 ผมเลยมองว่า
ซึ่งมันต้องศึกษาไง
อืมอืม
ถ้ามัวแต่กลัว กลัว กลัว แล้วก็แบบ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเทพ เดี๋ยว อ่ะ ยกให้ ยกให้ โดยไม่ต้องศึกษาอะไรเลย เราก็จะโง่อยู่อย่างนั้นเรื่อยๆไง
อารมณ์เหมือนมักง่ายอะว่าแบบใช้ความกลัวล่อ
มันก็เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ใช่มันง่ายดีอืมประมาณนั้น
คนมันง่ายกว่าที่จะใช้ปัญญาใช่ไหม อืม
อืม